เอา
โทรเล่น
ตามมาตามมา
กดอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ผมมีแต่ไฟฉายเนี่ยนะ
เออเอาวัดตีได้เดี๋ยวมีอาวุธตี
แล้วกดอะไรตี
ไม่ไม่รู้
<laughs> โอ้ย ไม่เคยเล่นเลย
เฮ้ยเรามาทางทางไหนวะ จำไม่ได้อะเล่นถึงไหนวะ
อัดลง YouTube ด้วย
เออ กดอะไรวิ่งอะวะ อ๋อกดนี่ย่อ
เนี่ยผมเปิดไฟฉายเฉยเลย
กดปุ่มข้างซ้ายย่อ
ต้องเปิดไฟฉายปะ
ต้องเปิดกด A วิ่ง ไปฉายคอยส่องของให้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันให้เราไปไหนวะลืมวะ พี่วิ่งมาผิดทางวะวะเนี่ย เอาวัดเข้าไปก่อน
มีปีศาจอะดิ
<laughs>
มันก็ตีผมมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งขึ้นกระได
อ้าว
ไปยิงมันดิ อ้าวแล้วทำไง อ้าว
ตีมันตีมัน
ให้ผมตีมันเหรอ
ตีมันดีป่ะ
เดี๋ยวลองดู
หุ้ยใส่กระสุนนี่กู หนีก่อน ถ้าพี่เข้าประตูอ่ะว่าจะเข้ามาด้วย
อ๋อ
หนีก่อนไงเอาใหม่ เอาใหม่นะ
แล้วทำไง
ฆ่ามันยังไงดีวะ
เราไม่หนีมันอ่ะเราฆ่ามันไม่ได้เหรอ ถ้าผมลุมฆ่ามันอ่ะ ไม่โดน
เฮ้ย
เอาตาย
โอ้ยจะตายแล้ว
ยิงดิ ตีมันอยู่
เออ เออ
ยิงมันดิ หายัง
ไงจะตายแล้วอ่ะ
ตีมันให้ ตีมันแล้ว
เออเออเฮ้ยหนีหนีหนีก่อนหนีทางนู้น หนีทางนี้หนีทางนี้
เอา ไหน
ทางนี้ทางนี้
ทำไมค้างแล้วเนี่ย
จะตายแล้ว เติมเลือดแป๊บนึง เออ เออบาสเก่งว่ะใช้ได้อยู่
อะไรยังเล่นไม่เป็นเลย
มันอยู่ไหนแล้ววะ มันไหนแล้ววะจะบอกแล้วมันตายบาสตีมันตายเหรอ เฮ้ยโดนแล้วกระโดดกระโดด
นี่ไงนี่ไง โอ้โหหัวแบะ
กระโดด
ไอ้ นี่ไง นี่ไง
เออ ติดนี่ไง
อัน
ตายไม่เป็นเหรอ หืมหืม
นี่ไง
หืมหืมเออเก่งเก่งเก่งอย่างนี้ผ่าน
นี่ไง ตัวผม เป็นไรเลย
เราต้องหาปริศนาไปหาเกียร์คอกแต่จะไปยังไงอ่ะ
เดินไปเรื่อยๆป่ะ
นี่เหรอ เฮ้ยได้แล้ว เอาว่ะ เอา เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรตัวอะไรอ่ะ
Bugs! Bugs! Of course there had to be bugs.
ยิงเลย
ต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะ
ข้ามยังไงอ่ะ
ตัวอะไรเต็มเลยข้างล่างอ่ะเอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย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 
แมงสาบเหรอแมงสาบยักษ์เหรอ
ไปยังไงวะ
เดินลงไปปะ
เอาแล้วพี่ไปไงวะเนี่ย
นั่นเนี่ยหันกลับมาช่วยกันได้ปะ
มาดึงหน่อยดึง ดึง
Can't do this alone.
กดอะไรอ่ะ
อะไร อ๋อกด Y แล้วกดขึ้น เดินไปสำรวจไปด้วยไม่ได้ มีอะไรไหมระวังด้องนะจ๊ะ สับสวิตช์ไฟมั่ง
เนี่ยตู้นี่มะ
เออใช่
ใช่ ไปติดแล้วเออเครื่องมันทำงาน
อ้าว อะไร แอล ที แอล ที ปุ่มไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันดี
L อ๋อซ้ายตรงนิ้วชี้ซ้ายข้างบน
อ่า คืออะไรอ่ะ มันเล็งไงเหรอเอ้ยผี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 
อ่ะ เฮ้ยฆ่ามันเอากลับมาวิ่งกลับมา
ผีมาทำไงอ่ะ
สู้ไม่ได้ก็ลงมาหาพี่พี่มีช็อตกัน อ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
ยังไงพี่ขึ้นมาดิ
เอาตายตายตายป้าเอาไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นกลับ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 
ฝั่งนู้น
แล้วมันหนีผีไปไหนแล้ววะ
Oh my god.
ผีอยู่ฝั่งนู้น
ตกใจเลย
อยู่ในห้อง
อ่ะ
That was almost a clear sandwich.
เฮ้ยเดี๋ยวหล่น
จากนั้นเราก็ไปห้องเดิมท
Barry tell everyone that story.
ี่
น่าจะ
ที่ที่
Well, at least we got power.
ที่มันมี ฟันเฟืองอ่ะ
That should help.
ที่มันมีฟันเฟืองแล้วก็มันไม่มีไฟฟ้าอุ๊ย มาเด็
อ๋อผมว่าไฟฉายสสายตามันได้
อ๋อ เออว่ามันแสบตานี่ว่าเมื่อกี้ฮะ
ได้ เป็นค่าอะไรทีนี้
กลัวว่ะไหน
Could use your help. Could use your help.
เฮ้ย อะไรเนี่ยอ๋อเอาวัดต้องให้วัดงัดอันเนี้ย
เข้าเนี่ย ร้านไหน
เนี่ยเนี่ยกล่องเนี่ย
กล่องไหนวะพี่กดอะไร
ตั้งให้ตรงๆกด I I งัด
เอเนี่ย
งัด เออกดให้มันพอดีกับปุ่ม มันต้องงัดงัดปึ้ง
กดอะไรวะครับ L T R A
L ปึ้ง
อ่ะ
อ่ะกด อาร์ ที
กดแล้ว
ต้อง แอล ที ก่อนมั้งแล้วพอ แอล ที ไปถึงขีดแดงๆบนสุดแล้วค่อยกด อาร์ ที
ผมกดต้องกดสองอันเว้ย
จึ๊ก อ๋อต้องหยุดให้พอดี ต้องหยุดให้พอดีกับ
อ๋อ มันมีเลื่อนลูกศรก่อนทีหนึ่งลูกลูกศรคืออะไร
อ้าวเหรอ โป๊ะปล่อย
อ๋อ ไม่ได้
<laughs> ทุบไป คืออะไรวะเนี่ย
คือกดอย่าง
คืออะไรวะ อะไร
ครับ ขึ้นแล้วก็กดขึ้นไปพร้อมกันเหรอ
ปล่อย
ปล่อยแล้วอ่ะ
งงอ่ะทำทำยังไงอ่ะทำให้ได้
ต้องมีของอยู่ในนี้ใช่ปะ
อืมให้พอดีกับจุดเหรอ
จุดไหนอ่ะ
จุดทางซ้ายอ่ะให้ให้มันพอดีแล้วปล่อย
จุดวงกลมอ่ะเหรอ
อืม
เอาลองดู จุดวงกลมผมเลื่อนได้นะซ้ายขวาซ้าย
เอาเหรอ อ่ะงั้นเลื่อนไปซ้ายไงเออเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้เออ
มี เนี้ยนะ
เออแล้วก็งัดแล้วก็เปาะแล้วก็ปล่อยให้พอดีกับตรงแดงๆอ่ะ
แล้วมันจะหยุดมันก็จะลง
ไม่ปล่อยปล่อยให้ขีดแดงข้างบนเห็นปะ
สีแดงวน
เออปล่อย
ปล่อยแล้ว
อ๋อมันจะหยุดเหรอ
ไม่หยุดมันวิ่งลง
อ๋อแล้วกดแล้วปล่อยพร้อมกันสองปุ่มได้ปะ
ปล่อยพร้อมกันมันต้องกดพร้อมกันสองอันมันถึงจะขึ้น
อ๋องั้นเอาใหม่อ่ะงั้นอ่ะงัดได้แล้วมั้ง เอา
เออ
งงว่ะ เนี่ยมันบอกว่า กล่องเนี่ยจะ unlock ได้เมื่อ move cursor ไปที่ unlock point ก็ถูกแล้วไอ้ไอ้ไอ้จุดตรงนั้นอะ ที่ตำแหน่ง unlock point จากสี ของ cursor
เออแม่โทรมา
แล้วจอยจะสั่น
ใช่มันสั่นแล้วก็
แล้ว
ให้กดค้างแล้วจนกว่ามันจะหลุด
เอ เออ เออ อ่ะลองต่อ
แล้วมันไม่เห็นสั่นเลย
อืมลองไปเรื่อย
กินไข่ ค่ะ อืมกินไม่นาน กินแป๊บแป๊บแล้วแม่
ๆลองไปเรื่อย
แล้ว
เลยอ่ะ
ๆประสบการณ์มันคือประสบการณ์
คืออะไร ไม่เข้าใจ
แล้วแม่ก็
อ๋อให้หาจุดอ๋อให้หาจุดเหรอ
อ๋อ
ใช่ป่ะหาจุดไปเรื่อยๆหาจุดงัดไปเรื่อยๆให้ครบใช่ป่ะ
ให้หัด ให้น่าจะให้มันตรงกับจุด mark นั้นน่ะเหรอ
เออเออแน่เลย
โดยที่ต้องกดไว้ด้วยเหรอ
อืม
อ๋อนี่ไงมันบอกแล้วตั้งแต่ทีแรกว่า เนี่ยมันสั่นอยู่เนี่ย
อืม
ตอนเนี้ย คือแล้วก็ทำไงมันสั่นแล้วทำไง
นั่นไงจุด
นั่นไงผมก็อยู่ในจุด
เออแล้วเอาออกแล้วเอาอ่าได้แล้ว
ให้จุดเหรออ๋อกดให้
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
แม็กมันเลยหลุดแล้วนะ
เออได้ละ
เปิดยัง
เออกด B
มันเปิดยังอ่ะอ๋อเปิดอ๋อมีสอง
เปิดนะกด เอาอีกทีหนึ่งนี่งัดอยู่ตอนนี้งัดอยู่
อ๋อจุด
เออต้องสองจุดต้องสองจุด
แล้ว อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันจะบอกแป๊บหนึ่งเหรอ ต้องหาจุดก่อน จุดมันคือยังไงอ่ะมันจะเป็นสีแดงกับสีอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเราเลือกไป
ก็เนี่ยเออเอาลองไปละจุดหนึ่งเหลืออีกจุดหนึ่ง
คือต้องอยู่ในสีเหลืองวะหรือว่าสีแดง
เออสี สีเหลืองมั้งแล้วพองัดเสร็จมันจะเล็กลงไง ถ้ากดงัดจุดจะเล็กลงอันนี้ผิดแล้วไม่ไม่ได้ต้องต้องเป็นเหลืองต้องใกล้ๆอ่ะพอพอเรากดเสร็จ วงเราจะเล็กลงอันเนี้ยอันเนี้ยถูกอันเนี้ยถูกโป๊ะเปิดแล้วอ่ะ ได้ละสำเร็จเข้าใจละ
อะไรคืออะไร
อ้าวส่งส่งไปให้มอยล่าเฉยเลย
อ้าว
ไปต่อ
แล้วก็ทำไงอะผมรูปคืนมาล่ะ
กด select ก็รอดูก่อนมันคืออะไร ไป ห้องไหนวะ ไอที่มีไฟอ่ะ
ไม่รู้แล้วเนี่ยหลงแล้วเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แล้วมีแผนที่ไหมเนี่ย ให้จำเอาเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยนั่นผีมา ส่องตายมันนะฮะ อ่ายิงมันดิผมส่องตาแล้ว
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วย
ส่องตา นี่
เก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอ
นี่
เก่ง อืม เอา
ไม่มีตัวนึง ตามไปก่อน
อืม อืม ความคล่องแคล่วในการเล่นงานต้องอย่างนี้ นี่กด B จะคอยหลบ นี่เห็นไหม
กดเลยนะ
กด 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 B
เราต้องเดินไปด้วย
อ่า เอาไว้หลบ
ตัว
ไม่ใช่ ต้องห้อง ไปห้องไฟฟ้าก่อนจำได้
หืม
ไปห้องไฟฟ้า
ยากครับ
แต่มันอยู่ทางไหนวะเนี่ย
น่ากลัวมากเลยว่ะ สรุปมันเป็นผีหรือมันเป็นไอ้นี่นักโทษ
ซอมซอมบี้ เออเนี่ยห้องไฟฟ้า สำเร็จแล้ว มีไฟฟ้าแล้วสับสวิตช์ได้เลย สับได้ โอ้ แล้วเดี๋ยวหยิบไอ้นี่
อะไรอะไรมันชี้ลูกศรอะไรขึ้น้
อ่าได้แล ว อันนี้ อันนี้ตื่นไหม
ศพศพ
ไป ได้ละ
So they were torturing people.
มาจากทางไหน
จากนั้นก็เอาไปใส่ฟันเฟือง เฮ้ย อุ้ย
โอ้โดนเข้าไปดิเข้าไปดิสายส่องหน้า
อุ้ย หลบทัน อุ้ย โดนอีกแล้ว จะตายแล้ว มันอึดจังวะ
นี่
พี่จะตายละ
ทำไง
นี่เดินได้ด้วยเห็นเปล่า เดินช้าๆได้ด้วยเห็นเปล่า ทำเป็นเปล่า
เดินไง
เลื่อน เลื่อน เลื่อนช้าๆมันจะเดินช้า เนี่ย เลื่อนช้าๆมันจะเดินช้าเห็นปะ
เห็นช้าเลย
เนี่ย ไอ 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 อนาล็อกอะ
อืมผมก็เลื่อนช้าแล้วเนี่ย
เนี่ยเลื่อนช้าจะเดินช้า สำเร็จแล้ววาด
อ่านละ
ผ่านหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่าเดี๋ยวงานเกิดแน่ โอ้โห
ใช่ อ่านทั้งแผงเลยทำไงเอาวิ่งเข้ามา แล้วทำไงต่อนี่วะ
ที่จะตายแล้วอ่ะ
เป็นเอ
เนี่ยกดเออ่ะ มันให้พังประตูอ่ะพี่ต้องพังประตูคนหนึ่งพี่นี่คนหนึ่ง ตัว
เอองัดมัดงัดอุ้ย
ที่ต้องยิงผมพังประตูให้
อุ้ย มาหนีก่อนไหม หนีก่อนเปล่าหนีก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมางัด
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มาเร็วหนีก่อน โอ้โหโหยากเกินไปอ่ะ
มันต้องงัดคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งยิงเนี่ย
แล้วพี่ยิงเออ
ผมมันต้องงัดใช่ไหม
เออมันยากขนาดนี้แล้วมันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเติมกระสุนรอก่อน
เรา ต้องรอก่อน มันต้องมีคน คนงัดคนหนึ่งอะ
มันอ๋อพี่รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอัปเกรดอาวุธแป๊บนึง
เอา
เกี่ยวว่าไม่รู้นะอัปเกรดอาวุธตรงเนี้ย เนี่ยเราได้ part box มาก็ ใส่ให้กระสุนมันยิงแรงขึ้น
ดูมาดิ
ไปลุย
ไปยัง
ไปลุยเลย ที่เดิม อันนี้ผ่านเลยนะ
คือแล้วให้ทำไงผมงัดอย่างเดียวใช่ไหมหรือไง
งัดงัดงัดให้ไวเลยนะ ตอนนี้มันแอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งจำได้
พักหนึ่งอ่ะ
นี่ไงจำ อืมจำได้ว่าแอบอยู่ตรงประตูเห็นนะเห็นนะ
ดี ดี
เห็นนะเห็นนะ เอาเลยนะ เจอกันเดี๋ยวพี่กันวัดงัด
ใช่ผมต้องไปงัด ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งอ่ะมันงัดงัดอยู่พี่
เดี๋ยวพี่ไป ล่อมันเอง ไปเลย เฮ้ย
มิน คืออะไร หลุดแล้วหลุดแล้วประตูได้แล้ว
ไปเร็วไปเลยไปเลยไปเลยเปิดเปิดประตูเอ้าหลุดเอาไปไหน
โอ้ยสองชั้นน่ะพี่ ชั้นหนึ่ง
เอ้า
งัดไม่เข้าโหเต็มเลย นึงอ่ะโอ้โหผมโดนตีอ่ะแล้ว ต้องวิ่งก่อนมะ
หนีกัน
ไปวิ่งวะ
กด A ไอ้กดกด A
ผมจะตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
วิ่งเหรอ
แต่พี่ต้องล่อมันออกไปแล้วผมงัดอยู่คนเดียวอ่ะ ทีแรกอ่ะน่าจะอย่างนั้นนะ ทำไงอ่ะจะตายอ่ะ เดินอะไรไม่ได้เลย
นะ
เออเกมก็สนุกดี
ไอ้นี่ใช้ยังไงวะไอ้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 ระเบิดไอ้ปาไฟใช้ยังไงเนี่ยอ๋อ
มันต้อง เออต้องปาระเบิดไปก่อนเลยเปล่าโอ้โหแต่มันงัดนานนะมันรอมันกว่า
อืม เอ้ย โอ้ย
เออเวลามันลงไม่เยอะ
โอ้ยกระสุนก็หมด
สู้ไม่ได้หรอกโดนฆ่าแน่เยอะเกิน
โอ้
ถือว่าฝาที่
โอ้ยมันตัวใหญ่มาแล้ว
อาจจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ย
ฟ้าเป็นฟ้าผู้หญิง
ใช่ผู้หญิงทั้งคู่เลย
โอ้ยไม่ไหววัดยากเกิน